อาการเครื่องนี้นะครับคือ นะครับมันไม่สามารถสั่งการอะไรได้เลยนะครับ กดอะไรก็ไม่ทำงานนะครับ กดไม่ทำงาน นะปิด ประตูหมดทุกบานนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ เรียกได้ว่า นิ่งสนิทเลยนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมเครื่องนี้กันนะครับ อ่าสำหรับเครื่อง ANYCUBIC Wash and Curl ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมกัน จะมาเช็คสัญญาณแต่ละแต่ละเส้นนะครับ เช็คสัญญาณนะครับว่าตัวไหนมันขาดหรือตัวไหนมันมีปัญหานะครับ ดูเช็คเซนเซอร์ทั้งหมด โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะจะซ่อมกัน โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าคลิปหน้านะครับ เจอกันตอนหน้าเดี๋ยวมาหลังจากที่ซ่อมเสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Wash and Curl หลังจากเราซ่อมเสร็จนะครับ เราซ่อมเสร็จเดี๋ยวเรามา test กันนะครับ อันนี้เราเช็คสัญญาณแล้วมันมีสัญญาณบางบางบางช่องนะครับ บางช่องของเซนเซอร์มันมีปัญหานะครับ เราก็ได้ปรับแก้เซนเซอร์ให้นะครับ ว่าเซนเซอร์มันมีปัญหา มันอ่านค่าไม่ได้นะครับ เราทำการปรับ ปรับค่าพารามิเตอร์ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ตัวนี้มันอ่านค่าสมบูรณ์นะครับ สังเกตไฟมันมันสามารถสวิตช์ไปไม่ได้นี่เนี่ยนะครับนะนี่เครื่องทำงานปกติ สามารถสวิตช์โหมดได้นะครับเนี่ยนะครับเลือกโหมด time นะครับเลือกได้หมด นะครับอ่า stop อ่าได้หมดนะเลือกเวลา นะครับ นะ stop นะฮะ อ่า อ่านะครับนะครับได้หมดนะครับ เลือกได้หมดนะครับ โอเค อันนี้คือแก้ไขปัญหาเรียบร้อยนะครับ คือมันอ่านค่า <coughs> เซนเซอร์บางตัวไม่ได้นะครับ เราได้ปรับแก้ให้มันอ่านค่าเซนเซอร์ได้ครบทุกตัวเช็คให้นะครับ ตรวจสอบให้ นี่ตัวนี้เป็น อัปเกรดการซ่อมเครื่องมาดูนะครับ
มาดู
หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เครื่อง Wash and Curl ถือการรีวิวตัวนี้เป็น body เหล็กนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวออกมาเป็นคล้ายๆเป็น อ่าตัวแรกนะครับ ยังไม่ได้เอ่อเรียกว่าเอามาขายเป็นทางการนะครับ จะได้เอามาขายเพราะที่เป็น คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวแรกที่ออกมานะครับ ที่เป็น body เหล็กนะครับ แข็งแรงตัวนี้นะครับ แข็งแรงมาก เซ็นเซอร์เยอะมากนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันการทำงานที่สุดยอดมาก มาดูกันแล้วอย่างที่เราซ่อมแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับ ได้ปกตินะครับที่ curl นะครับ เราสามารถปรับเวลา นะครับได้นะปรับเวลาแล้วก็เลือก start นะครับ อ่า นี่ก็แสงนะครับ แสงมานะครับ อ่า แสงมากด stop อ่า แสงหายไปนะครับ ก็เปลี่ยนโหมดเป็น wash นะครับ แล้วก็สามารถ play ได้ อ่า play ได้ฮะ เลือกเวลาแล้วกด play นะครับ ตอนนี้มันต้องมีแม่เหล็กนะครับ อ่า ถ้าเปิดประตูเซ็นเซอร์จะทำงานนะครับ อ่า จะมีได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงาน นะครับเราเปิดดูข้างบนจะมีเห็นมอเตอร์มันหมุนอยู่ครับนี่เปิดข้างบนดูได้นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้จะมีเพิ่มฟังก์ชันนอกจากตัวที่แล้วนะครับก็คือตัวนี้จะมีแกน Z ด้วยมันยกขึ้นมายกขึ้นยกลงนะครับสำหรับการล้างนะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับสำหรับการล้าง ก็นะครับสำหรับการล้างตัวนี้ มันยกมันจะมีการ option ยกขึ้นยกลงเวลามันทำงานเสร็จจะดันอันนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับต้องเปิดนี้ออกนะเวลาเราล้าง ก็โอเคนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับก็ก็บอกก่อนนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงของ Wash and Curl เนี่ยครับนี้ก็ จัดการให้เฉพาะลูกค้าเราเท่านั้นนะครับดูแล นะครับยาวๆโอเคนะครับสำหรับคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับกับ การซ่อมบำรุงดูแลรักษาลูกค้านะครับโอเค Wash and Curl ครับผม